ชีวิตในพระเยซูคริสต์เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยการอัศจรรย์สิ่งที่น่าตื่นเต้นและความสุขสำราญตลอดวันคืนของชีวิตสำหรับเราทั้งหลายที่อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้าเป็นเจ้านายในชีวิตของเราแล้วเรามีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วและพระพรความน่าตื่นเต้นและความสุขสำราญจัดเตรียมไว้ตลอดเส้นทางในชีวิตของเราแล้วขอบคุณพระเจ้าการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าตลอดวันคืนแห่งชีวิตมีสิ่งหนึ่งซึ่งมีประโยชน์มากและก็ผมคิดว่าจำเป็นสำหรับผู้ที่เชื่อทุกคนก็คือการมีพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์คอยแนะนำคอยชี้ทางในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าและโดยช่องทางที่พระเจ้าเปิดประตูให้ในช่วงเวลานี้ผมขออาสาที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณหากคุณปรารถนาที่จะให้ผมคอยแนะนำชี้ทางให้คุณเดินตามพระคำของพระเจ้าและเติบโตขึ้นในความเชื่อในพระเจ้าขอเชิญนะครับมาร่วมกันเดินในทางของพระเจ้าด้วยกันผมยินดีเป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณครับก่อนอื่นเราจะอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่ดีที่พระองค์ทรงโปรดให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้จากกันและกันและพัฒนาขึ้นในความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาของพระเจ้าประทานแก่เราอย่างเหลือล้น ขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่ดีนี้ที่เรามีช่องทางสื่อสารที่จะสามารถให้ผู้หนึ่งหนุนใจอีกผู้หนึ่งได้ โดยทางเทคโนโลยีที่พระเจ้าประทานให้ขอพระเจ้าอวยพรให้สิ่งที่เราเรียนรู้ จะเป็นประโยชน์สำหรับเราในการพัฒนาความเชื่อความไว้วางใจและการมีประสบการณ์กับพระองค์มากยิ่งขึ้นขอบคุณพระองค์ขอฝากช่วงเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณปรารถนาให้ผมเป็นพี่เลี้ยงของคุณเรามาร่วมเรียนรู้ในทางของพระเจ้าด้วยกันนะครับผมอยากจะเริ่มต้นด้วยรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดที่สำคัญที่สุดของการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า รากฐานที่แข็งแกร่งและสำคัญที่สุดนั้นในพระคัมภีร์พูดไว้ดังนี้ในพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่3ข้อที่11กล่าวว่าเพราะว่าใครจะมาวางรากอื่นอีกไม่ได้แล้วนอกจากที่วางไว้แล้วคือพระเยซูคริสต์ รากฐานที่แข็งแกร่งที่สำคัญที่สุดของ christian ก็คือพระเยซูคริสต์ วางรากในพระเยซูคริสต์คืออะไรก็คือการเข้าใจยึดมั่นและยอมรับในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์รากฐานที่ christian ทุกคนต้องมีและต้องยึดเอาไว้ให้มั่น ก็คือข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์เรื่องราวเป็นดังนี้ในพระคำของพระเจ้าบอกว่าพระคัมภีร์โรมบทที่ 6 ข้อที่ 23 เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์ ในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าปรารถนาจะประทานของประทานให้กับมนุษย์ ก็คือชีวิตในพระเยซูคริสต์เมื่อเราต้อนรับเชื่อพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราพระองค์มอบของประทานนี้ให้แก่เราของประทานจากสวรรค์ก็คือการมีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ซึ่งสิ่งนี้ในพระคัมภีร์อธิบายไว้ดังนี้ในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งชื่อว่าเอเฟซัสในเอเฟซัสบทที่2ข้อ8ข้อ9บอกว่าด้วยว่าซึ่งเราทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อไม่ใช่โดยตัวเราทั้งหลายกระทำเองแต่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หามิได้เพื่อมิให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ในตอนนี้บอกว่าของขวัญที่พระเจ้ามามอบให้กับเราคือชีวิตใหม่ในพระเจ้านั้นไม่ได้โดยการกระทำของเราเองไม่ได้โดยการพยายามทำคุณงามความดีของเราเองแต่เป็นของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับเราโดยทางพระคุณโดยทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าดังนั้นวันนี้ใครก็ตามที่รับพระเยซูเข้ามาในชีวิตอย่างพวกเรานะครับที่ได้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเราเป็นคนใหม่แล้วเราได้รับของขวัญนี้แล้วของประทานจากสวรรค์ ซึ่งของขวัญนนี้พูดสั้นๆง่ายๆเรียกว่าความรอด คนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ได้รับความรอดแล้วเพื่อจะเข้าใจเรื่องราวของความรอดที่เราได้รับมาซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญที่สุดของการติดตามพระเจ้านี้เราต้องย้อนกลับไปสักหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะมาเชื่อพระเจ้าในพระคัมภีร์พูดถึงมนุษย์ไว้ว่าเพราะว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าโรมบทที่3ข้อที่23มนุษย์ทุกคนล้วนแต่ทำบาปไม่มีคนใดเลยที่ไม่ทำบาปไม่มีใครสามารถพูดได้ว่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันนี้ฉันไม่เคยทำผิดทำบาปเลยเพราะว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปและในพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งในโรมบทที่6ข้อที่23บอกว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายผลของการกระทำบาปนั้นก็คือความตาย ความบาปมันทำให้ความโศกเศร้า สารพัดปัญหาความทุกข์ใจความระทมใจเข้ามาสู่ชีวิตของมนุษย์แต่ไม่เพียงแค่นั้นโดยความบาปนั่นเองมนุษย์ต้องรับผลคือการถูกทิ้งลงไปในบึงไฟนรกรับโทษชั่วนิจนิรันดร์ นั่นคือค่าจ้างของความบาปซึ่งมนุษย์ทุกคน จำเป็นจะต้องได้รับตามการกระทำของเขานั้นแต่ในอีกมุมหนึ่งเมื่อพูดถึงพระเจ้าผู้ทรงสร้างมนุษย์พระคัมภีร์พูดถึงพระเจ้าไว้ดังนี้ในอพยพบทที่ 14 ข้อที่ 6 และข้อที่ 7 กล่าวไว้ดังนี้นะครับพูดถึงพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยพระกรุณาพระคุณทรงกริ้วช้าทรงบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริงผู้ทรงสำแดงความรักมั่นคงจนถึงพันพันชั่วอายุผู้ประทานอภัยการล่วงละเมิดและการทรยศและบาปสรรเสริญพระเจ้าพระองค์ทรงแสนดีพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนพระเจ้าเมตตาพระองค์พร้อมที่จะให้อภัยแต่ในขณะเดียวกันในพระคัมภีร์ตอนเดียวกันนี้เองในอพยพบทที่34ข้อที่7นี้บอกว่าแต่จะไม่ละเว้นการลงโทษอย่างแน่นอน คือว่าพระเจ้าทรงรักมนุษย์และเมตตาพร้อมที่จะให้อภัยขณะเดียวกันพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยุติธรรมจะไม่ลงโทษก็มิได้ดังนั้นจึงเกิดปัญหาใหญ่ที่สุดระดับจักรวาลเกิดขึ้นคือพระเจ้าทรงรักมนุษย์เมตตามนุษย์เหลือเกินอยากจะช่วยมนุษย์แต่ขณะเดียวกันพระเจ้าต้องยุติธรรมค่าจ้างของความบาปคือความตายคนที่ทำบาปต้องตาย พระเจ้าจึงแก้ปัญหานี้โดยทางพระเยซูคริสต์ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่3ข้อที่16กล่าวว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พระเจ้าแก้ปัญหานี้ที่จะช่วยมนุษย์ผู้เป็นคนบาปโดยการส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูเข้ามาเพื่อตายแทนความผิดบาปของมนุษย์ทุกๆคน และใครก็ตามที่เชื่อวางใจในพระเยซูก็จะสามารถรอดพ้นความผิดบาปนั้นได้ แล้วการรอดพ้นความผิดบาปนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรมันเป็นยังไงทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอธิบายได้จากพระคำของพระเจ้าดังนี้ครับในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่1ข้อที่14กล่าวว่าพระวาทะซึ่งหมายถึงพระเยซูนะครับพระวาทะได้บังเกิดเป็นมนุษย์ทรงอยู่ท่ามกลางเราบริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์อยู่ท่ามกลางเราพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้ามาบังเกิดเป็นมนุษย์ทรงอยู่ท่ามกลางเราและพระองค์มาทำไมพระองค์มาเพื่อที่จะตายแทนความผิดบาปของมนุษย์ทุกคน ใครก็ตามที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เขาจะอยู่ในพระเยซูและพระเยซูอยู่ในเขาดังนั้นการที่พระเยซูตายจึงเหมือนกับทุกการที่เขาถูกลงโทษตามความบาปผิดของเขาไปเรียบร้อยแล้วด้วยนั่นคือการที่พระเยซูเสด็จมา และไม่เพียงแต่พระเยซูตายเท่านั้นในวันที่3พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายรับกายใหม่เพื่ออะไรเพื่อว่าเราทั้งหลายผู้อยู่ในพระเยซูคริสต์และพระองค์อยู่ในเราและเราอยู่ในพระเยซูนั้น จะเป็นขึ้นมาจากความตายเมื่อเราจากโลกนี้ไปหรือเมื่อเราพบกับความตายเราจะเป็นขึ้นมาใหม่เหมือนอย่างพระเยซูและจะมีชีวิตนิรันดร์ไม่ตายอีกเลยชั่วนิรันดร์เหมือนอย่างพระเยซูคริสต์นั่นคือของขวัญที่พระเจ้าให้กับมนุษย์ในพระคัมภีร์อธิบายเรื่องนี้ในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่6ว่าพระเยซูผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องยึดเอาไว้แต่กลับทรงสละพระองค์เองและมารับสภาพทาสถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์พระองค์ทรงถ่อมพระทัยยอมเชื่อฟังจนกระทั่งถึงความมรณากระทั่งความมรณาบนกางเขนเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นอย่างสูงและประทานพระนามเหนือนามทั้งปวงแก่พระองค์ในพระคัมภีร์อธิบายดังนี้บอกว่าพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาในโลกนี้ตามคำสั่งของพระบิดาพระเยซูมาเพื่อตายบนไม้กางเขนรับโทษอย่างสาสมแทนความผิดบาปของมนุษย์ทุกคนและเมื่อพระเยซูสิ้นพระชนม์แล้วพระองค์ได้ถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อว่ามนุษย์ทุกคนที่อยู่ในพระเยซูเมื่อเขาตายแล้วเขาจะเป็นขึ้นมาจากความตายด้วยและสิ่งนี้เรียกว่าความรอดและนี่คือรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดของผู้เชื่อคือเราได้รับความรอดโดยทางพระคุณเพราะความเชื่อในพระเยซูคริสต์เราได้รับความรอดแล้วและเรามีชีวิตใหม่แล้วตั้งแต่บัดนี้และเราจะมีชีวิตชั่วนิจนิรันดร์เมื่อเราจากโลกนี้ไปใครก็ตามที่ดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์ใครก็ตามที่ติดตามพระเจ้าใครก็ตามที่เป็น christian จำเป็นต้องยึดความเชื่อนี้เอาไว้ให้มั่น ท่านอาจจะสูญเสียอะไรไปก็ได้ตลอดวันคืนชีวิตแต่ว่าอย่ายอมสูญเสียความเชื่อนี้ยึดความเชื่อนี้ไว้ให้มั่นว่าฉันได้รับความรอดแล้วพระเยซูมาตายแทนความผิดบาปทั้งหมดของฉันแล้วและเมื่อพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแสดงว่าฉันผู้อยู่ในพระเยซูคริสต์สามารถมีชีวิตใหม่ตั้งแต่บัดนี้และสืบไปเป็นนิจแล้วนี่คือความเชื่อที่เราต้องยึดเอาไว้ให้มั่นนี่เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ให้เรายึดความเชื่อนี้เอาไว้ให้มั่นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นอย่ายอมสูญเสียความเชื่อนี้ไปเหมือนอย่างที่พระเยซูเตือนบอกว่าแม้นได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตจะมีประโยชน์อะไร ถ้ามีคนมาบอกว่ายกเงินให้มหาศาลเลยขออย่างเดียวขอตัดคอทีหนึ่ง แล้วจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเงินเหล่านั้นคงจะไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเราอีกต่อไป ยิ่งกว่านั้นการสูญเสีย ความเชื่อในข่าวประเสริฐหรือรากฐานแท้ของ christian คือความมั่นใจในความรอดนี้จะเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีความสูญเสียใดๆในโลกนี้สามารถเทียบได้ ดังนั้นให้เรายึดความเชื่อนี้ให้มั่นฉันพ้นบาปแล้วเพราะพระเยซูตายแทนความผิดบาปของฉันฉันเป็นคนใหม่แล้วเพราะพระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วและฉันจะมีชีวิตใหม่ตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจสรรเสริญพระเจ้าจึงขอสรุปว่า ดังนั้นแล้วเราจะได้รับของขวัญนนี้ได้อย่างไรแล้วเราได้รับแล้วหรือยังของขวัญนี้คือของขวัญแห่งความรอดที่พระเยซูประทานความรอดประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เรานั้น ของขวัญนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่สำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูเท่านั้นเหมือนอย่างที่ในยอห์นบท3ข้อ16เมื่อสักครู่นี้บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ดังนั้นคำว่าวางใจสำคัญมากเลยนะครับเราต้องวางใจในพระเยซูคริสต์เราถึงจะสามารถได้รับของขวัญนี้ได้วางใจ เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ในพระคัมภีร์พูดถึงความเชื่อในฮิบรูบทที่11ข้อที่1บอกว่าความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง เมื่อเราต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์ เรายังไม่เห็นว่าบาปของเราถูกยกแล้วเรายังไม่เห็นว่าเราเป็นคนใหม่เรามีชีวิตใหม่แล้วแต่แน่นอนเราจะสัมผัสบางอย่างเรารู้สึกมีความสุขลึกๆมีสันติสุขในจิตใจอันนั้นเรารู้ว่าเราได้รับแล้วแต่เราก็ไม่ได้เห็นกับตาว่าบาปถูกยกแล้วจริงหรือ แล้วเป็นคนใหม่แล้วจริงหรือเราหน้าตาก็ยังเหมือนเดิมมือเท้าของเราก็ยังเหมือนเดิม ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริงดังนั้นหากเราจะเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์และเชื่อว่าโดยพระเยซูคริสต์เรารับการอภัยบาปแล้วเราเป็นคนใหม่แล้วเราต้องยึดมั่นโดยความเชื่อแท้นี้ไม่ต้องเห็นแต่ฉันเชื่อไม่ต้องเห็นแต่ฉันมั่นใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วเราจะมีประสบการณ์ว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เราจะมีประสบการณ์ว่าโอ้ชีวิตของฉันช่างเต็มไปด้วยสันติสุขในพระเยซูคริสต์จริงๆดังนั้นต้องยึดความเชื่อไว้ให้มั่นซึ่งความเชื่อนี้ในพระคัมภีร์ยากอบบทที่2ข้อที่19บอกว่าท่านเชื่อว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งนั่นก็ดีอยู่แล้วแม้แต่พวกปีศาจก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่นคือพระคัมภีร์บอกว่าเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่พวกผีพวกปีศาจมันก็เชื่อมันยิ่งกว่าเชื่อสิมันรู้มันตระหนักเลยแล้วมันกลัวจนตัวสั่นแต่พวกผีเหล่านั้นไม่มีส่วนในความรอดในพระเยซูคริสต์เพราะว่าความเชื่อว่าพระเจ้าเก่งพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้ามีจริง นั่นเป็นความเชื่อที่ดีแต่ความเชื่อเหล่านั้นก็ไม่สามารถนำใครให้พ้นจากนรกแล้วก็เข้าสู่ความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้าได้ แล้วความเชื่อแบบไหนล่ะที่จะทำให้เราได้รับของขวัญนนี้อย่างแท้จริง ความเชื่อคือความเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ว่าโดยทางพระเยซูคริสต์โดยการที่พระเยซูมาตายบนไม้กางเขนนั้นบาปของฉันรับการอภัยแล้วฉันพ้นบาปแล้วความเชื่อมั่นที่บอกว่าใช่โดยการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์วินาทีนี้ฉันเป็นคนใหม่แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันมีชีวิตใหม่แล้วและเมื่อฉันจากโลกนี้ไปฉันจะอยู่กับพระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ฉันจะมีชีวิตนิรันดร์นี่คือความเชื่อแท้และเป็นความเชื่อที่ทำให้เราได้รับของขวัญนี้คือความรอดในพระเยซูคริสต์เอาละครับพอมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็จะขอสรุปว่าแล้วเราจะตรวจดูได้ยังไงเราจะเช็คดูตัวเราเองได้ยังไงว่าแต่ว่าฉันเนี่ยได้รับความรอดนี้แล้วหรือยังหรือว่ามโนไปเองจินตนาการไปเองรู้ได้ไงว่าที่ฉันทำเนี่ยหรือว่าฉันเป็นตอนนี้เนี่ยฉันได้รับความรอดนี้แล้วหรือยังในพระคัมภีร์อธิบายดังนี้ในพระคัมภีร์โรมบทที่5ข้อที่1บอกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อแล้วเราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราโดยทางพระองค์นั้นเราจึงเข้ามายืนอยู่ในร่มพระคุณนี้และเราชื่นชมยินดีในความหวังว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้าหลักฐานยืนยันว่าเราได้รับความรอดนี้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราจะมีสันติสุขในพระเจ้าใครก็ตามที่อธิษฐานต้อนรับเชื่อพระเยซูอย่างจริงใจขอเน้นครับอย่างจริงใจไม่ใช่เพียงแค่ปากเท่านั้นอย่างจริงใจ เขาจะมีสันติสุขในพระเจ้าสันติสุขของพระเจ้าจะเข้ามาครองจิตใจของเขาใครก็ตามที่ให้พระเยซูคริสต์เป็นเจ้านายเป็นเจ้าของชีวิตของเขาเขาจะมีสันติสุขในพระเจ้าพระเยซูคริสต์ทรงพระนามว่า เจ้าชายแห่งสันติสุขดังนั้นกษัตริย์แห่งสันติสุขอยู่ที่ใดที่นั่นจะมีสันติสุขอย่างแน่นอน สันติสุขไม่ใช่ความสุขความสุขกับสันติสุขแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงความสุขอาจจะเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุความสุขจะเกิดจากการกระทำข้างนอกเข้าไปสู่ข้างในแต่สันติสุขตรงกันข้ามสันติสุขเป็นการรับความสุขจากข้างในเป็นความสุขข้างในแล้วโดยความสุขข้างในนั้นมันจึงสะท้อนออกมาเป็นการกระทำที่มีความสุขภายนอกเมื่อเราเครียดเราก็กินเหล้าเราก็หายเครียดพอหายเหล้าเราก็เครียดหนักกว่าเดิมเมื่อเราเครียดเราไปดูหนังเราก็หายเครียดแต่พอหนังจบเราก็เครียดเหมือนเดิมหรือเครียดยิ่งกว่าเดิมซะอีกแต่นั่นไม่ใช่ทางแห่งสันติสุขสันติสุขก็คือว่าเนื่องจากสันติสุขไม่ได้เกิดจากข้างนอกเข้าไปข้างในแต่เป็นจากข้างในออกจากข้างนอกดังนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามไม่ว่าฟ้าถล่มดินทลายหรือเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นในโลกนี้ก็ตาม คนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์จริงๆเขาจะมีสันติสุขในพระเจ้าวันนี้คุณมีสันติสุขนี้แล้วหรือยัง สำหรับบางคนที่เป็น christian มาสักพักใหญ่อาจจะบอกว่าเคยมีสันติสุขนั้นแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีสันติสุขนั้นแล้ว คำตอบง่ายนิดเดียว เจ้าชายแห่งสันติสุขกษัตริย์แห่งสันติสุขพระเยซูคริสต์ยังครอบครองในหัวใจของคุณอยู่หรือเปล่าคุณยังยอมยกทุกสิ่งมอบทุกสิ่งแด่พระเยซูให้พระเยซูเป็นเจ้านายเป็นเจ้าชีวิตของคุณอยู่หรือเปล่า ถ้ายังนะครับหรือว่าถ้าเคยมอบเดี๋ยวนี้ไม่มอบแล้วกลับใจใหม่แล้วเชิญพระเยซูเข้ามาครอบครองในจิตใจ แล้ววินาทีนั้นเองสันติสุขของพระเจ้าก็จะครองใจของท่านสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราได้รับความรอดแล้วก็คือว่าเรามีประสบการณ์รับสันติสุขในพระเจ้าคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์นี้ ไม่มีทางเข้าใจเพราะว่าสันติสุขในพระเจ้ามีแต่คนที่เคยมีประสบการณ์นี้เท่านั้นถึงจะเข้าใจได้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดของมนุษย์และอีกสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เรามั่นใจว่าเราได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วแน่ๆก็คือในข้อต่อไปนี้ในโรมบทที่5ข้อที่5กล่าวว่าและความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะเหตุความรักของพระเจ้าหลั่งไหลเข้ามาสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งได้ทรงประทานแก่เราแล้วคนที่ได้รับความรอดคนที่ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตเขาจะมีสิ่งหนึ่งซึ่งพระเจ้าประทานให้ก็คือการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสถิตอยู่กับเขาพระองค์จะคอยเตือนเขาพระองค์จะสอนเขาพระองค์จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาดังนั้นใครก็ตามที่ได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์ได้รับของขวัญแห่งชีวิตนิรันดร์นี้สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอนก็คือชีวิตของเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีคนใดที่ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตอย่างแท้จริงแล้วชีวิตของเขาไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนิสัยของเขาไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเป็นไปไม่ได้ ถ้าเขาต้อนรับพระเยซูจริงๆพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอย่างแน่นอน เราสังเกตไหมครับตั้งแต่วันที่เราอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เรารู้สึก ไม่ค่อยอยากจะโกหกละเมื่อก่อนโกหกเป็นไฟเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยอยากจะโกหกไม่ค่อยอยากจะเกลียดใครไม่ค่อยอยากจะโมโหใครอาจจะโมโหอยู่เกลียดอยู่โกหกบ้างแต่มันรู้สึกไม่เหมือนเดิมละข้างในมันไม่อยากจะทำอีกต่อไปถ้าคุณรู้สึกเช่นนั้นขอแสดงความยินดีด้วยครับพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในคุณแล้วและพระองค์กำลังค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทีละน้อยทีละน้อยดังนั้นใครก็ตามที่อธิษฐานต้อนรับพระเยซูอย่างจริงใจแล้วเกิดสันติสุขในจิตใจและเกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้างในรู้สึกไม่อยากจะทำบาปอีกต่อไปรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงจากข้างในรู้สึกอยากจะเป็นคนดีขึ้นมาจากข้างในขอแสดงความยินดีด้วยท่านได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วสุดท้ายนี้ผมจึงขอจบลงด้วยคำแนะนำว่าในเมื่อเราได้รับความรอดแล้วเราได้รับของขวัญจากสวรรค์นี้คือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วจากนี้ไปเราควรจะทำตัวอย่างไรดีเราควรจะเป็นเช่นไรในพระคัมภีร์1ยอห์นบทที่5ข้อที่18กล่าวว่าเรารู้ว่าทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปแต่พระองค์ผู้ทรงบังเกิดจากพระเจ้าทรงคุ้มครองรักษาเขาและมารร้ายไม่แตะต้องเขาจากนี้ไปเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรทุกคนที่เกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเขาจะไม่อยากจะทำบาปอีกต่อไป โดยธรรมชาติของเขาเขาจะรู้สึกไม่ค่อยอยากจะทำบาปอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขามีชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วแต่ขณะเดียวกันในพระคัมภีร์ก็บอกว่าถ้าเราทำบาป เราก็สามารถสารภาพต่อพระเจ้าและพระองค์พร้อมที่จะยกโทษให้กับเราใน1ยอห์นบทที่2ข้อที่1บอกว่าถ้าใครทำบาปเราก็มีพระผู้ช่วยทูลขอพระบิดาเพื่อเราคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเที่ยงธรรมนั้นใน1ยอห์นบทที่1ข้อที่9บอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น เมื่อเราเป็นคนใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว เราจะไม่อยากทำบาปแต่ไม่ได้หมายความว่า ตั้งแต่บัดนี้จนวันตายเราจะไม่ทำบาปเลยแต่เรายังคงผิดพลาดพลั้งบาปไปได้เสมอในทุกๆวันแต่เมื่อผิดพลาดพลั้งบาปแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือ กลับใจใหม่กลับมาหาพระเยซูขอโทษต่อพระองค์และขอพระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งดังนั้นใครก็ตามที่ต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วไม่เป็นไรนะครับหากท่านผิดพลาดพลั้งบาปล้มแล้วรีบลุกกลับมาหาพระเยซูรับการอภัยและรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เมื่อเราผิดพลาดพลั้งบาปให้ทำเช่นนี้ก็คือกลับมาขอโทษพระเยซูสารภาพต่อพระองค์แล้วขอพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ราวกับว่าไม่เคยผิดพลาดมาก่อนเลยเหมือนดังในคำในพระคัมภีร์ที่บอกว่าคนชอบธรรมล้มลงล้มลงล้มลง7ครั้งแล้วเขาก็ยังจะลุกขึ้นอีกไม่ว่าจะผิดพลาดสักกี่ครั้งก็จะลุกขึ้นมาใหม่ได้ในพระเยซูคริสต์มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เสมอขอบคุณพระเยซูแต่เพื่อให้ชีวิตของเราสามารถดำเนินไปได้อย่างสง่างามและมีชัยชนะเหนือบาปเหนือการล่อลวงของมารซาตานมีเคล็ดลับง่ายๆสำหรับ christian จากนี้ไปสิ่งที่ท่านควรจะทำก็คือมีชีวิตที่สัมพันธ์สนิทกับพระเยซูติดสนิทกับพระเยซูในพระคัมภีร์กล่าวว่ายอห์นบทที่15ข้อที่7ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราและถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นหากเรามีชีวิตที่สัมพันธ์สนิทติดสนิทกับพระเยซูแล้วชีวิตของเราจะรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและชีวิตของเราเมื่อเราอธิษฐานขอพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเราอย่างนั้นขอพระเจ้าช่วยเราทำอย่างนี้ขอพระเจ้าให้สิ่งดีเกิดขึ้นอย่างนั้นแล้วสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้าคือการติดสนิทกับพระเจ้าสรุปง่ายๆจากนี้ไปเราควรทำอะไรง่ายนิดเดียวครับเมื่อเราทำบาปเราก็กลับมาสารภาพบาปต่อพระเยซูคริสต์และรับการอภัยด้วยความเชื่อแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ส่วนชีวิตที่ดำเนินในแต่ละวันเราสมควรที่จะพยายามติดสนิทกับพระเยซูให้มากที่สุดที่จะมากได้เพราะว่าที่นั่นเราจะพบกับสันติสุขชัยชนะและพระพรมากมายในชีวิตส่วนการติดสนิทกับพระเจ้านั้นจะทำอย่างไรผมจะมีโอกาสมาเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไปขอบอกเบื้องต้นในตอนนี้ก่อนนะครับการติดสนิทกับพระเจ้าเราสามารถเริ่มต้นวันนี้ได้เลยโดยการอธิษฐานกับพระเยซูบ่อยๆแล้วก็โดยการอ่านพระวจนะของพระเจ้าอ่านพระคำของพระเจ้า ในการทำสองอย่างนี้เบื้องต้นเป็นการติดสนิทกับพระเจ้าที่ดีที่สุดและจะทำให้ชีวิตของเราเจริญเติบโตขึ้นในพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสให้คำแนะนำสำหรับผู้เชื่อที่ปรารถนาจะติดตามพระเยซูคริสต์นะครับผมขออาสาเป็นพี่เลี้ยงของท่านที่จะพัฒนาชีวิตของท่านเสริมสร้างชีวิตของท่านและแนะนำชีวิตของท่านให้เติบโตขึ้นในพระเยซูคริสต์มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากขึ้นทุกวันทุกวันและมีชีวิตที่เป็นพระพรสำหรับผู้คนมากมายผมมีเนื้อหาต่างๆที่กำลังจะทยอยออกมาสอนแล้วก็แนะนำท่านอย่าลืมคอยติดตามนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดในการฟังและก็เรียนรู้ก็คือจงนำไปปฏิบัติหากท่านฟังตลอดคลิปนี้แล้วไม่ได้นำอะไรไปใช้ในชีวิตเลยมันช่างน่าเสียดายจริงๆอย่าลืมนะครับเรียนรู้แล้วนำไปปฏิบัติสุดท้ายนี้ผมฝากการบ้านสักหน่อยหนึ่งสำหรับคนที่ปรารถนาให้ผมเป็นพี่เลี้ยงและปรารถนาที่จะให้ผมให้คำแนะนำผมมีการบ้านสำหรับท่านอยากจะให้ท่านท่องพระคัมภีร์ข้อหนึ่งในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่3ข้อที่16เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะมิได้พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ หวังว่าเราจะท่องกันได้นะครับแล้วก็จดจำข้อนี้เอาไว้ตลอดไปเพราะว่านี่เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับ christian เป็นรากฐานที่แท้จริงก็คือความเชื่อในข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าอวยพรครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ